สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กันกับเจ้า Isuzu MU-X รุ่นใหม่นะครับซึ่งเปลี่ยนโฉมมาเรียกว่าทั้งคันนะครับดูโฉบเฉี่ยวสวยงามพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับคือตัวนี้คือเป็นรุ่น ULTIMATE นะครับก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นปกตินะครับและจะมีรุ่นที่เหนือกว่านั้นไปอีกนั่นก็คือรุ่น RS นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาชมกันต่อไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมกันทีละจุดเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า MU-X ULTIMATE คันนี้ครับ จุดเปลี่ยนหลักๆนะครับคือด้านหน้านี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะเห็นแถบเห็นอะไรนี่ไหมครับนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ช่องนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะที่สำคัญมีช่องลมนะนี่ เข้าไปได้แล้วทะลุไปด้านหลังได้เลยนะครับเป็นการเรียกว่าน่าจะมีส่วนในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยรวมถึงกระจังหน้าตัวนี้ก็ออกแบบใหม่นะครับเป็นแถบ2ชั้นนะครับที่ดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในรุ่น ULTIMATE เนี่ยเขาก็จะมีการเล่นโทนสีดำเนี่ยรอบคันเลยเรียกว่ารวมของดำนะครับเนี่ยชิ้นนี้เพิ่มความสวยงามแล้วก็พรีเมียมหรูหราเพิ่มมากขึ้นนะครับโลโก้เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นในสไตล์ของ MU-X เขานะครับ ในส่วนของล้ออลลอยนะครับก็มีการออกแบบมาใหม่นะครับก็เป็นขนาด 20 นิ้วซึ่งเป็นขนาดที่เรียกว่า จะอยู่ในพวก SUV ที่เป็น รุ่นที่มีความหรูหราแล้วก็สปอร์ตนะครับเนี่ยเป็นลายแบบ 6 ก้านนะใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีการเป็นแถบเงานะครับแถบเทาเนี่ยก็คือสลับกันไปก็คือเป็นเฉพาะของรุ่นนี้นะเพราะว่ารุ่นของ MU-X เนี่ยจะมีหลายรุ่นล้อจะไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นที่เน้นความหรูหราพรีเมียมในอีกสไตล์หนึ่งนะครับนี่นะครับคือช่องลมที่บอกเมื่อกี้นี้นะเนี่ยจะทะลุเข้าไปนี่นะครับแล้วก็นี่ นะจะเป็นรูอย่างนี้เลยนะครับแน่นอนครับมีผลกับการขับขี่แน่นอนเขาถึงออกแบบมาเรื่องอากาศพลศาสตร์นะครับทำให้รถน่าจะมีการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับด้านหน้าของ ADAS ของ Isuzu นะก็จะมีกล้องนะครับเพิ่มเป็น2ตัวนะเรียกว่าทำงานกันเต็มประสิทธิภาพกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นที่ฉีดน้ำในตัวเลยนะครับ ในส่วนด้านข้างนะเท่าที่มองดูเนี่ยนะช่วงนี้ จะคล้ายๆเดิมนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเปลี่ยนด้านหน้าด้านท้ายเปลี่ยนมากๆเลยนะครับก็ถือว่ามีความสวยงามมีบันไดเหมือนกันนะบันไดเหมือนเดิมเลยนะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็น ULTIMATE ก็คือตัวท็อปของรุ่นปกตินะครับ นะครับ ลักษณะต่างๆนี่ยังเหมือนเดิมนะกระจกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มาที่ด้านท้ายนี่มีการปรับปรุงเรียกว่าสวยงามโดยเฉพาะไฟท้ายนะครับที่มีการเล่นลูกเล่นที่เรียกว่ามองดูแล้วมีความพรีเมียมแล้วก็หรูหราเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อรับกับตัวไฟเบรกด้านบนนะครับรวมถึงตัว diffuser ด้านล่างเนี่ยก็ถือว่า MU-X ทำได้เรียกว่า ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับนี่นะครับสำหรับไฟท้ายของเขานะพอเปิดแล้วจะเป็น ลวดลายนี้เลยนะครับนี่นะครับจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นกราฟิกที่ดูสวยงาม พอมองไกลๆอ่ะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถนั้นจะมีความเพียว แล้วก็ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาดูภายในของ MU-X คันนี้ครับ คันนี้เป็นตัว ULTIMATE นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นปกติเนี่ย ภายในก็จะมีการปรับเปลี่ยนแน่ๆก็คือพวกคอนโซลนี้นะครับ มีการเปลี่ยน มีการเล่นโทนสีใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสีแบบ ออกน้ำตาลอ่อนๆ ตัดกับสีเทา ซึ่งดูให้รถมีความสวยงามพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณคอนโซลต่างๆ เนี้ยลักษณะปุ่มต่างๆ เนี้ย ใกล้เคียงเดิม คล้ายๆเดิมเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับ ที่เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งคือหน้าจอตัวนี้ขนาด 9 นิ้วที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ให้สามารถแสดงข้อมูลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็พวงมาลัยต่างๆ เนี่ยขนาดขนาดเนี่ยเหมือนเดิมเลยมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มในแบบของปกติเลย เรียกว่ามีครบทุกฟังก์ชันที่น่าใช้นะครับ สำหรับการขึ้นมานั่งเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเบาะนั่งของเจ้า MU-X ตัว ULTIMATE เนี่ยถือว่านั่งสบายเลยนะ เป็นเบาะที่มีพื้นผิวที่เรียกว่าเป็นหนังรูๆผสมกับหนังธรรมดาเนี่ยทำให้เรานั่งได้สบายแล้วก็โอบกระชับนุ่มด้วยนะครับ ก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่า ความสบายของรถแบบ7ที่นั่งคันนี้จัดเต็มนะครับ แล้วก็มีความสวยงามไปในตัวด้วยนะครับ เนี่ยหน้าจอต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าด้วยพื้นที่ตรงนี้เขามีพื้นที่จำกัดนะครับเขาดีไซน์คอนโซลมาแบบนี้ตำแหน่งของตัวจอก็เลยได้ประมาณสัก 9 นิ้วเนี่ยประมาณ 9 นิ้วนะ หน้าจอก็มีความคมชัดนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ต่างๆเนี่ย การหยิบจับก็ยังถนัดเหมือนเดิม ปุ่มต่างๆ ที่ใช้งานนะครับ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มปรับแอร์ก็อยู่แถวนี้นะครับ การคันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรดีเขาเรียกว่ามีกล้องมาให้เพิ่มด้วยนะครับ มีกล้อง 360 องศามาช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานเพิ่มมากขึ้น อีกจุดเด่นหนึ่งของตัวนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งติดตั้งเข้ามาเป็นครั้งแรกของเจ้า MU-X ซึ่งจะมีด้วยกันแค่ 2 รุ่นเท่านั้นก็คือ MU-X ULTIMATE กับ MU-X ที่เป็น RS ตัวท็อปสุดนะครับ ก็ ที่ฟังทาง เจ้าหน้าที่เขา present มาก็คือ จะเน้นเรื่องความสะดวกสบาย การใช้งานที่เบาแล้วก็สามารถให้น้ำหนักที่เรียกว่ามั่นใจในการขับขี่สะดวกสบาย แล้วก็ลดแรงกระแทกต่างๆ ที่จะส่งมาที่พวงมาลัยเพราะว่าไม่มีส่วนที่ไปเชื่อมกับตัวข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้องฝากไว้ว่าเรามีโอกาสไปลองจริงเมื่อไหร่ เราจะได้รู้ครับว่ามันแตกต่างจากพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกเดิมๆของ MU-X ตัวเก่าหรือเปล่านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาเปลี่ยนมาใหม่ก็คือตัวนี้กราฟิกเนี่ย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เน้นความสวยงามหรูหรานะครับ แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งตัว RS ตัวท็อปที่เป็นท็อปสุดๆของเขาเนี่ย เขาจะมีการเล่นลูกเล่นเดี๋ยวเราจะพาไปดูทีหลังนะครับนะครับ พวงมาลัยต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าปุ่มเปิ่มเนี่ยเพียบเลยนะเพียบเลยนะอันนี้พวก Cruise Control ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆซึ่งตัวนี้ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่เพราะว่า พอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วอ่ะเขาสามารถที่จะทำอะไรเข้าไปได้มากกว่าเดิมก็คือ ADAS ของตัว MU-X รุ่นนี้น่ะจะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานไปอีกเพียบเลยเรียกว่าสามารถช่วยให้การขับขี่ทำได้ในทุกรูปแบบเหมือนรถแบรนด์หรูพรีเมียมจากค่ายอื่นๆแม้กระทั่งค่ายยุโรปเลยเรียกว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับระบบ ADAS ของทาง Isuzu นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับการก้าวขึ้นลงก็ต้องก้าวสูงหน่อยเพราะตัวรถเป็นแบบ SUV ที่มีความสูงพอประมาณนะครับก้าวขึ้นมานั่งนะนี่นะครับ ก็ตำแหน่งการนั่งต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผิวสัมผัสของเบาะเนี่ย ให้ความนุ่มนวลแล้วก็นั่งสบายดีนะครับสามารถปรับได้ด้วยนะตัวนี้นะปรับได้ด้วยเห็นไหมปรับเอนได้นะครับเอนได้เยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ยปรับดูนะครับนะประมาณนี้นะครับ เบาะตัวนี้ สามารถปรับพับราบได้ทั้ง2แถวเลย2แถวหลังก็คือ2แถวนี้แล้วก็แถวหลังพับราบเรียบเลยไม่ต้องไปเกะกะในการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีก ความอเนกประสงค์หนึ่งของเจ้า MU-X ที่มีมาอยู่แล้วและก็เพิ่มความสุขสบายขึ้นไปอีกกับเบาะหนังที่นั่งสบายแบบนี้นะครับพับเบาะนะครับเปิดตรงนี้นะครับแกรกเดียวปึ๊บปึ๊บเด้งนะ ง่ายๆเบาๆนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปนั่งที่ด้านหลังได้แบบสบายๆนะครับ นี่ นะครับ ก็สลับด้านหลังนะนี่นะครับก็ เรียกว่าใช้งานได้นะครับอาจจะไม่ได้พื้นที่นั่งสบายเหมือนแถวที่2นะแต่สามารถใช้งานชั่วคราวในการ ไป meeting กับเพื่อนๆหรือสามารถเด็กๆนั่งได้สบายแล้วมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านข้างเพียบเลยนะมีทั้งขวดน้ำช่องวางของนะครับมีมาให้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับสามารถตรงนี้เรียกว่าก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งของรถ7ที่นั่งนะครับแต่ถ้าเราพับราบไปอย่างที่บอกแหละครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่โล่งกว้างมากเลยนะครับสามารถเข้าถึงพื้นที่เรียกว่าอะไรเดียของกว้างของยาวของสูงเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้จะสูงมากขึ้นเพราะว่าตัวเบาะนี้พับไปข้างหน้าแล้วนะครับก็เป็นอีกรูปแบบการปรับเปลี่ยนของเบาะด้านหลังที่ใช้งานได้อเนกประสงค์จริงๆครับ สำหรับฝาท้ายของเจ้า MU-X เนี่ยครับก็เป็นแบบ Smart Tailgate ที่สามารถเรียกว่า หยุดได้นะครับเนี่ย สมมติเจอหลังคาอะไรเนี้ยเราก็สามารถหยุดได้นะครับแล้วก็เรียกว่าเขาจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าสมมติเราไปจอดติดกับคนอื่นเนี่ยแล้วเกิดเรากะระยะผิดเราสามารถปล่อยให้มันหยุดได้นะครับ ในขณะที่ในฝั่งเวลาที่เราจะใช้งานปิดนะครับ ถ้าเราปิดแล้วนะ แล้วเรายืนอยู่นี่นะครับเขาสับลงมาแล้วเจอเรานี่นะครับ ไม่เจ็บเบามาก เบามากนะครับเขาแตะนิดเดียวแล้วเขาหยุดเลย อันนี้คือความปลอดภัยหนึ่งอย่างที่ทาง Isuzu MU-X ตัวนี้ให้มานะครับ ซึ่งบางครั้งอ่ะที่หลาย ๆ ครั้งที่เราไปลองกันนะมันจะกดลงมาแรงมากกว่าเขาจะหยุดนะครับ อันนี้เบา ๆ เลยนะครับ ครับและนี่ก็คือพื้นที่ด้านหลังนะครับ เมื่อเราพับไปแล้วเนี่ยจะลาบเข้าไปเลยเห็นไหมครับ ลาบเข้าไปจนถึงเบาะแถว แรกของผู้ขับขี่เลย ก็อย่างที่บอกครับเพิ่มการใช้งานต่างๆ ได้อีกอเนกประสงค์เลยนะครับ เพราะว่า บางรุ่นหลาย ๆ รุ่นพับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะ turn กันอยู่ หรือแม้นก็ห้อย ๆ กันอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้งานได้แน่นอนครับ สำหรับในด้านของขุมพลังของเจ้า MU-X รุ่นใหม่นี้นะครับ ก็เรียกว่ายังคงใช้เครื่อง 3,000 แล้วก็เครื่อง 1.9 ที่มีมาแต่เดิมนะครับ เรียกว่า ความคุ้มค่าของเครื่องตัวเดิมพละกำลังต่างๆเนี่ยยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดิมเขาเลย ใช้วิธีการใช้เครื่องเดิมแต่อัปเกรดเป็นยูโร 5 มาให้ใช้งานกันโดยเครื่องยนต์ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น 3,000 หรือ 1.9 เนี่ยนะครับเครื่อง 3,000 นะครับก็เป็น DDI Blue Power นะครับ 190 แรงม้าเช่นเดิมนะครับกับ 450 นิวตันเมตรนะครับส่วนเครื่อง 1.9 เครื่องยอดฮิตนะครับก็ 150 แรงม้ากับ 350 นิวตันเมตรนะครับพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วมีให้เลือกทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับ โดยรุ่น ULTIMATE ตัวนี้จะเป็นรุ่นขับ 2 นะครับเครื่องรุ่นใหม่ของ Isuzu นะครับก็จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปเนี่ยพวกระบบป้องกันไอเสียให้เข้ากับยูโร 5 นะครับตัวนี้แต่แถวเนี้ยละแวกนี้นะมีการเพิ่มขึ้นมา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Isuzu MU-X รุ่น RS นะครับที่เป็นรุ่นท็อปสุดของเขาแล้วนะครับนี่นะครับ RS นะครับที่เป็นตามคอนเซปต์เขาเลย The Next Peak นะครับก็คือเหนือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับตัวนี้ก็คือออปชันต่างๆ ความหรูหราความพรีเมียมต่างๆ มีมาในคันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับว่ามีอะไรที่มากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ สำหรับด้านหน้านะก็ยังมีความสวยงามนะครับมีโดดเด่นเช่นเดียวกับเรียกว่ารุ่น ULTIMATE ที่เป็นตัวท็อปรุ่นปกตินะ ความกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีความดำๆมานะครับเน้นความสปอร์ตพร้อมกับโลโก้ RS นะครับ RS แล้วก็ พวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีเงินเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพิเศษกว่ารุ่นธรรมดานะครับไฟเฟยเนี่ยก็เป็นสวยงามเป็นแถบเป็นเอกลักษณ์ของตัว MU-X ในเจเนอเรชันใหม่แล้วนะครับคือความสวยงามของเขานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวช่องนี้เหมือนกันนะจากรุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับ ด้านข้างนะนี่ด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับล้อที่เป็นพิเศษเฉพาะรุ่น RS นะครับเป็นลายที่ออกแนวสปอร์ตเป็นก้านๆนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นล้อ 20 นะครับตรงนี้ก็มีซุ้มสีดำด้วยนะครับตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ตัว RS นะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้ ที่สำคัญครับคันนี้คือสีใหม่ล่าสุดของเขาด้วยนะครับ สำหรับเจ้า MU-X รุ่น RS นะครับก็มาจัดเต็มกับ ADAS นะครับจะเห็นไหมครับว่ามีกล้อง 2 ตัวนะครับ เรียกว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีระบบ ADAS เพิ่มขึ้นมาอีกหลายฟังก์ชันเลย เพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วกระจกมี blind spot มีมาให้ทุกฟังก์ชันนะจัดเต็มจริงๆนะครับมีกล้องให้ด้วยนะ สำหรับด้านข้างนะครับก็จะเห็นชัดเลยนะว่า แถบสีต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำนะเน้นสีดำนะ ด้านบนเหมือนกันนะก็เป็นสีดำรวมถึงหลังคาด้านบนก็เป็นสีดำนะครับ ด้านข้างเนี้ยก็จะมีชุดแต่ง RS เพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสเกิร์ตข้างเนี่ยให้มาอีกจากธรรมดาที่รุ่นอื่นไม่มีนะบันไดข้างก็ยังมีมาอยู่ในโทนสีดำๆเนี่ยให้ความดุดันแล้วก็มีความพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะนี่นะครับจะเห็นได้เลยครับชิ้นส่วนพวกนี้จะดำหมดเลยนะปกติรุ่นธรรมดาจะเป็นโครเมียมนะจะเป็นแถบโครเมียมนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะ เนื่องจากตัวนี้เป็นสีใหม่นะเป็นสีที่โทนอ่อนๆสีออกเทาๆนมๆนะครับ เรียกว่าสีกำลังฮิตกันเลยสีนี้นะครับพอรวมกันกับการตกแต่งด้วยชุดดำนะรวมถึงไฟเนี่ยที่มีการทำขอบดำๆเนี่ยนะแล้วก็เป็นกราฟิกที่สวยงามอย่างนี้นะทำให้ตัวรถมีความสปอร์ตแล้วก็ พรีเมียมในสไตล์ของ RS นะครับซึ่งทาง Isuzu เนี่ยทำโลโก้ตัว RS ได้สวยงามเลยเนี่ยโลโก้ติดด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับด้านล่างนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร diffuser ที่เป็นสีดำคล้ายๆ piano black สีดำมันนะ ถ้าตัวธรรมดาจะไม่มีด้วยแล้วก็ถึงมีก็จะเป็นธรรมดาไปนะครับตัวนี้ทำให้ตัวรถมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น diffuser ต่างๆเนี่ยจะมีการเล่นสีเงินสีดำเนี่ยฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับ ก็คือโลโก้ RS ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะ ออกแบบได้เหมือนรถยุโรปเลยสวยงามนะครับสวยงามตรงนี้ต้องบอกเลยแล้วก็ texture ตรงนี้ฮะลวดลายต่างๆเนี่ย แล้วตัดกับขอบดำเนี่ยสวยงามนะครับ นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขามีมาเนี่ยอย่างที่บอกนะพอมีสเกิร์ตข้างมามีรับมาตัวนี้ด้วย มีรับตัวนี้มาด้วยนะครับทำให้ตัวรถโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยงามแล้วก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับพอเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะไฟนี่ก็จะติดขึ้นนะครับ มี2ดวงนะรถเดี๋ยวนี้บางคันมีแค่ดวงเดียวนะไฟถอยหลังนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วแน่นอนครับ smart tailgate มีมาแน่นอนครับถ้าเรามีกุญแจในมือเขาสามารถเดินเข้ามาเนี่ยเขาเปิดเองนะครับแต่เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำนะประมาณนี้นะครับก็คือตัวนี้ความพิเศษของเขาคือเขาสามารถหยุดนะ ทั้งขึ้นทั้งลงเดี๋ยวเราลองทำขาลงให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ สมมุติเรากำลังขนของอยู่แล้วมีการปิดนะครับเราโดนปุ๊บนี่ปุ๊บหยุดเลยเบาๆไม่กระแทกไม่กดนะถือว่าปลอดภัยกับการใช้งานของทุกคนเลยนะครับ ครับกดลงต่อปุ๊บแน่ นะแค่นี้เองนะครับ หรือถ้าเราไปเจอในการเปิดนะบางบ้านนะหลังคาจะสูงหลังคาจะเตี้ยไม่เท่ากัน เราสามารถ เบรกเขาได้เขาจะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับก็เป็นความปลอดภัยของทั้งตัวรถและของเราด้วยครับ นี่ภายในของเขานะครับก้าวเข้ามา ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ เรียกว่าภายในข้างในเนี่ยรูปทรงต่างๆเนี่ยเหมือนตัว Ultimate เลยแต่มีการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ชัดเจนก็คือลวดลายนะครับมีการเล่นได้สีเหลืองๆเขียวๆนี่ด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับตัวเบาะมีการปัก RS นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด ใหญ่ขึ้นก็คือ 9 นิ้วนะครับที่สามารถใช้งานทัชสกรีนต่างๆได้โอเคเลย อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มความหรูหราเพิ่มมานี่เห็นไหมครับ จะมี Ambient Light นะครับที่ประตู2ข้างแล้วก็ที่คอนโซลในรุ่น RS จะมีมาให้นะครับก็พวงมาลัยต่างๆนี้ก็คือ ให้ความสปอร์ตจับกระชับมือเหมือนเดิมนะครับสำหรับความพิเศษในรุ่นนี้นะต้องบอกเลยนะครับอยู่ที่นี่ หน้าจอเนี้ยก็จะมีกราฟิกที่ไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดาคือจะมีสีแดงแถบสีแดงขึ้นมานะครับทำให้หน้าจอเนี้ยดูมีอารมณ์ของความสปอร์ตความเป็น RS นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ครับ พวงมาลัยไฟฟ้า ที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่น RS และรุ่น ULTIMATE เท่านั้นนะครับทำให้การขับขี่มีความ smooth นุ่มนวลแล้วก็ควบคุมง่ายจากการ present เขานะแต่ถ้าเราได้ไปลองเองเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่า ประสิทธิภาพสมรรถนะของเขาเป็นอย่างไรนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องกล้องนี่ กล้อง ของตัว RS นะครับจะมีความพิเศษคือจะมีกล้องมองข้างใต้ด้วยมีมองข้างใต้ด้วยมันสามารถเลือกมุมมองได้สารพัดเลยนี่นะครับนี่นะครับสามารถเลือกได้นะครับเลือกได้นะครับ มองตรงไหนก็ได้นะครับเรียกว่า สามารถใช้งานได้ เรียกว่าสะดวกแล้วก็อเนกประสงค์ อันเนี้ย จะเหมาะเฉพาะกับผู้ที่ไปใช้งานที่เรียกว่าในสถานที่ที่ไม่คุ้นชินแล้วก็เปิดกล้องดูได้ว่าตรงนี้มีอะไรอยู่ข้างหน้ามีอะไรขวางเราไหมแล้วกล้องที่เป็นข้างใต้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราออกในเส้นทางออฟโรดทุรกันดารเนี่ยบางทีมันมีหินมีอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาสูงๆเนี่ยเราก็สามารถจะหลบหลีกสิ่งกีดขวางนั้นไปได้อันนี้คือดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอเป็นคันมุมๆแสงค่อนข้างน้อยแต่กล้องก็ยังชัดอยู่นะครับก็เป็นการที่เรียกว่า ได้ของที่คมชัดมากยิ่งขึ้นมาในรุ่นนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับภายรวมๆเนี่ยพอเจอตัว Ambient Light เนี่ยสีก็จะสวยงามทำให้รถดูมีพรีเมียมขึ้นมากขึ้นนะครับนี่นะครับคอนโซลนะครับ มีการเล่นได้ก็จะโทนสีการตกแต่งก็จะเน้นความเคร่งขรึมสปอร์ตกว่านะครับตัว Ultimate นะครับตัวเบาะนี่เห็นไหมมีการเดินด้ายตัดด้ายเหลืองแล้วก็มีการปักโลโก้ต้องบอกตรงนะผมว่าโลโก้เขาเนี่ยผมว่าออกแบบฟอนต์ได้สวยดีแล้วก็เน้นสีได้โดดเด่นนะครับโดดเด่นดูมีคลาสดีนะครับ สำหรับเจ้า MU-X ใหม่เนี่ยนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ 3.0 RS นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับปุ่มเปิ่มนี้ทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับใช้งานง่ายบิดหมุนอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีระบบที่ช่วยในการขับขี่อีกมากมายนะครับเรียกว่า จัดเต็มมาเลยทีเดียวสำหรับ MU-X โฉมนี้ครับ นี่นะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะตรงนี้อย่างที่บอกครับเนี่ยเขาจะมีที่ประตูนะเป็น ambient light นะครับที่ให้ความสวยงาม ยิ่งกลางคืนยิ่งสวยนะครับก้าวขึ้นมานั่งนะ ก็ถือว่าการนั่งก็ไม่แตกต่างแต่ผิวสัมผัสที่นั่งมันเนี่ย อาจจะมีความแตกต่างกันแต่รุ่นเพราะว่าตัวเบาะจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีการเล่นลายนะครับมีหนังรูๆมีหนังเรียบๆแล้วก็มีการเดินด้ายสีเหลืองเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตัว RS นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมว่าปรับมาครั้งนี้นะครับก็ถือว่าภายในเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็มีแอร์มาให้ที่หลังคาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มีจุดห้อยของแล้วก็มีที่เก็บของให้นะครับ การเข้าสู่ห้องโดยสารด้านหลังนะนี่ นะครับแค่นี้เองนะคะสบายๆแล้วเราก็ก้าวขึ้นไปนะครับแล้วเราก็ไปนั่งนะครับนี่นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับตัวเบาะเนี่ยก็ดูจากกระชับดูสปอร์ตในสไตล์ของ RS มากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันที่เรียกว่า เป็นรุ่นที่มีการตกแต่งให้ดูเหนือระดับขึ้นมาในสไตล์ของ Isuzu เขานะครับแฟนๆ Isuzu คงจะทราบกันแหละว่าประมาณนี้แหละนะครับที่เขาทำเพิ่มขึ้นมานะครับนี่นะครับก็คือห้องเครื่องยนต์ของเจ้า MU-X RS นะครับก็จะคล้ายกันแหละนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 นะ ระบบที่เพิ่มขึ้นมาอย่างที่บอกครับนี่ ยูโร 5 ของ Isuzu จะเป็นละแวกนี้ตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการเผามลพิษต่างๆทำให้คันนี้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับโดยคันนี้ยังไม่ต้องใช้ตัว AdBlue นะครับเรียกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องไปห่วงว่าจะต้องเติมไม่เติมอะไรไงใช้แค่นี้พอแล้วนะครับ ครับและระบบ ตัวยูโร 5 ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยใน MU-X ทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีปุ่มตัวนี้มาให้นะ เป็นปุ่มที่สั่งการทำงานเผาเขม่าต่างๆแต่เราไม่ต้องใช้เองนะถ้าไฟที่หน้าเครื่องนี้ไม่ขึ้นนะครับมันจะมีไฟโชว์ที่นี่นะส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติในการใช้งานเนี่ยวนลูปไปตามระยะเวลาหรือเงื่อนไขของเขาเนี่ยเขาจะทำงานเองแต่ถ้าไฟขึ้นเราก็สามารถสั่งการทำงานได้จากปุ่มนี้นะครับโดยการเข้าเกียร์ P นะครับ ใส่เบรกมือนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้เครื่องยนต์เขาก็จะทำงานเผา ไหม้ตรงนี้เองตามกำหนดเวลาเงื่อนไขของเขาแล้วก็จบการทำงานแต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่สอบถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า มันจะทำงานอัตโนมัติระบบนะเขาจะทำงานอัตโนมัติส่วนใหญ่จะไม่ค่อยต้องไปกดใช้เองหรอกนะครับประมาณนี้นะครับ ครับและจากตัวนี้คือตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็คือตัว ACTIVE นะครับเป็นออปชันเริ่มต้นแต่อุปกรณ์ต่างๆ มาให้ใช้งานเนี่ยเพียบเหมือนกันนะครับต่างที่การตกแต่งแล้วก็อุปกรณ์ลูกเล่นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกัน แต่การตกแต่งนะจะเน้นของดำอันนี้จะเป็นพลาสติกด้านๆนะกระจังหน้าทรงคล้ายๆกัน แต่แตกต่างที่การตกแต่งนะครับลายล้อแม็กที่แตกต่างกันในแต่ละรุ่นเลยนะครับนี่นะครับ โครงสร้างเหมือนกันนะลายล้อแม็กนะ นี่ด้านท้าย เห็นไหมไฟท้าย กับไฟท้ายนี้ ทรงเดียวกันลูกเล่นใกล้เคียงกันคล้ายกันเลยนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่การตกแต่งนี้เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ นะครับนี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆของรุ่น ACTIVE ครับในส่วนภายในนะครับก็จะมีการตกแต่งเป็นแบบเบาะผ้านะนี่เบาะผ้านะครับแล้วก็ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะไม่ใช่เป็นดำเงานะนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆคล้ายๆกันนะครับอย่างที่บอกไปครับเรื่องการตกแต่งความหรูหราเป็นตัวบ่งบอกของเกรดรถของ MU-X ครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับสำหรับเจ้า MU-X The Next Peak นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่มีให้เลือกกัน 4 รุ่นนะครับได้แก่รุ่น RS รุ่นตกแต่งพิเศษนะครับรุ่น ULTIMATE นะครับ ELEGANT แล้วก็รุ่น ACTIVE นะครับโดยมีให้เลือกด้วยกันถึง 6 สีนะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ